จ้าแล้วมันก็มา46เราก็แตก3ตัวแล้ววันเนี้ยเลขม้ามืดเนี่ยวันเนี้ย เดี๋ยวบอกว่าตัวไหนบอกเลยว่ามันเป็นเลขที่มันไม่มานานแล้วครับสำหรับเลขม้ามืดวันนี้ ส่วนตำไทยนะครับ <coughs> รอบนี้นะ ผมให้พี่ไปนะครับก็คือ2นะครับให้ไปตั้งแต่เนิ่นๆเลย ก็อย่าทิ้งแล้วกันนะไม่ใช่ว่าอุ้ยพี่เอารอเลขม้ามืดอย่างเดียวพี่ไม่ซื้อหรอก2ผมบอกเลยนะวันนี้2มา พูดชัดเจนเลยนะมามืดก็คือมามืดนะมามืดดูได้เฉพาะวันนี้ไม่ได้ดูได้เฉพาะวันอื่น แต่ถ้าวันนี้ถ้าพี่ไม่เล่น2พี่เสียใจแน่นอนผมบอกพี่เลย2มาแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะบอกมันจะมาบนมาล่างวันนี้นะบอกเลยไม่ใช่ว่าเพราะว่าได้เลขม้ามืดแล้วลืม2นะไม่เอานะ2มาวันนี้มั่นใจว่ามี2 2นะมาครับ วันนี้จะเอาให้มันได้2เด้งเลย จะเอาให้มันได้2เด้งจะเอาให้มันแตก3ตัวด้วยครับจะพยายามนะ ก็อยากให้มันแตกนะครับเพราะว่าฝันดีมาก ฝันนะบางคนถามว่าบางคนไม่ได้ดูคลิปเรียวนะคนเห็นเป็นแสนเลยนะบอกก่อนนะฝันดีมากนะครับ เพราะว่า ผมนะว่าฝันโดนแล้วเมื่อคืนผมสวดมนต์ ผมเป็นคนปฏิบัตินะผมบอกก่อน เวลาวันพระแบบเนี้ยบางทีผมก็จะไปสวดมนต์ที่ลานปู่กลางค่ำกลางคืนอะไรแบบเนี้ยพูดให้พี่ฟังนะแล้วบัดนี้นะผมก็เลย เมื่อคืนนี้ผมเห็นเลขเลยเดี๋ยวมาบอกมาเล่าให้ฟังเป็นแต่ไม่ได้ฝันทงฝันที่ฝันจริงๆนะครับ มีอะไรผมก็บอกกัน ผมจะบอกนะพี่เลขฝันน่ะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบมันบอกพี่อุ้ย102ดาวขอบคุณครับไผให้หลายแท้ แล้วให้เป็น100ดาวเลยขอบคุณครับแล้วเลขฝันน่ะมันเป็นดวงใครดวงมันผมพูดพี่เลยแต่ผมก็แบ่งปันให้พี่ แล้วเราก็พี่ก็อยู่แล้วว่าผมเป็นคนฝันแม่น แล้วเมื่อคืนผมสวดมนต์ผมไม่เลข3ตัวนี้เดี๋ยวผมชี้ว่าให้ฟัง ว่าพญานาคกรผมไปใส่บ่ฮู้นะครับไปกันแล้วไปกลางคืน ผมจำได้นะเป็นวัดล่างแต่ผมบ่เห็นซื้อวัดว่าเป็นวัดอย่างนาซียุทางอีสานแหละเป็นวัดล่าง แล้วผมก็เดินเล่นอยู่ในวัดครับมันเป็นวัดที่แบบว่าค่อนข้างล้างแล้วแล้วทีนี้ก็ไปเดินเล่นกัน วันนี้นะ ผมก็เห็นพญานาคองค์ดำเพิ่นว่ามึงลืมกูว่าสั้น น้อยในฝันนี่ตาย่านแห่งแล้วเพิ่นก็เลื่อยมานึกภาพนะเพิ่นก็เลื่อยมาแล้วเพิ่นก็มาล้อมรอบผมนะ ก่อนจะล้อมรอบนะเหมือนในหนังเลยไหมแบบว่าในหนังนี่เขาสิลงน้ำเป็นบอกแต่อันนี้เพิ่นมุดดินแล้วดินมันก็แตก แล้วเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดบ่ได้รัดผมเด้ เพิ่นนะล้อมผม แล้วผมก็บอกพี่ไปแล้วว่า ผมมาตีเลขไม่เป็นหรอกพี่ก็ไปตีเอาเองแต่ว่า ถ้าให้ผมตีนะผมสิตีเป็น89 89 ถ้าผม ตีนะผมตีเป็น89เลยเพราะว่าเป็นพญานาคเป็นงูนี่ผมจะตีเป็น8เป็น9ผมบอกไปในไลฟ์สดแล้วผมบอกไปใน คลิปเรียวแล้วว่าผมจะตีเป็น89แล้ว ถ้า3ตัวนะผมจะเอา7มาใส่เป็น789อันนี้ผมว่าเลยนะ บ่มีเฉพาะในไลฟ์สดเท่านั้นบ่ได้มีอยู่ในสายดงสายด่วน แล้วเมื่อคืนเนี่ยเสียดายแห่ง ผมบอกเลยมันมีความสำคัญหลายอย่างพี่ผมฝันเห็นพญานาคแล้วเมื่อวานนี้ผมไปวัดเขาช่องลมเพราะว่า ผมได้โชคแล้วผมก็ต้องไปวัดเขาช่องลมแล้วก้อนถึงวัดนะงูมันตัดงูไม่ได้ตัดหน้าพี่งูฉกล่อ งูมันเลื้อยแล้วทะเบียนรถผมนะ5988ลาวออกไปแล้วครับ958แล้วก็59ยังไม่ออกครับ59ยังไม่ออก89ยังไม่ออก88ยังไม่ออก มันมีความสำคัญหลายๆอย่างแล้วเมื่อวานนี้ผมว่า มันสิออก789บอกว่าแม่มันออกอีหลีมันเอาไปออกดาวเมื่อคืนนี้789แต่ว่าผมก็ซื้อไทยไว้นำ789ไปซื้อก็ไปซื้อตาม789ครับว่า <coughs> ย่ำหลายรอบเลยเด้789แล้วก็ผมก็ไปจุดเลขหางประทัดไม้พี่แต่ผมบอกเลยทูบน่ะไม่ใช่ว่าจะให้มาซื้อตำไทย เพราะผมไม่ได้ตั้งใจขอทูบผมบอกพี่เลย เพราะว่าทูบน่ะผมให้พี่ไปแล้วผมจุดอยู่ที่บ้านได้668บางคนว่าให้น้นให้หลาย เมื่อวานน่ะผมจุดพี่ก็เห็นอยู่แล้วใครเป็น FC พี่จะสู้ดีว่า ทูบน่ะเวลาผมไปจุดทูบวันพระครับ เพิ่นบ่ให้ ทูบ มันบ่เห็นเลยครับแล้วเมื่อวานนี้ก็บ่มาหน่อยแต่เมื่อวานนี้เอียงมาเมื่อวานนี้เลขหางประทัดครับ3โตตรงๆเลยบ่ต้องกลับเลยครับนี่054เพราะฉะนั้นนี่เลขหางประทัดอยู่นี่พี่ เลขทูบดอกนั่นนะพี่ไม่ต้องไปสนใจเพราะว่ามันผมจุดซื่อๆนะผมอยากพูดว่าวันพระนะผมก็ว่าในไลฟ์สดว่าจุดทูบวันพระนะมันก็จะเป็นแบบนี้ วันพระนะผมไม่จุดอยู่แล้วครับนี่อันนี้คือเลขหางประทัดพี่ <coughs> เนี่ยสวยนะ06นะผมว่าเลยอย่าประมาทเด้ ไผสิไปจัดก็จัดไผมักก็จัดไผบ่มักก็พัน งูก็ตัดหน้านะครับแล้วผมว่าเลยว่าดวงคนเราดวงเรามันไม่เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวผมจะพูดเลขมามืดแล้ว <coughs> อ่ะนี่ผมให้ตั้งแต่วันที่17นะครับสำหรับชุดนี้2มาแน่นอนวันนี้ไม่ใช่ว่าผมให้มามืดพี่ไม่เอา2นะพี่บ่เล่น2นะ20 25 27 28แต่ผมจะบอกพี่ๆนะอันนี้นะครับนี่เลขกำลังวันอย่างที่ผมบอกวันนี้มาสิมาโตหนึ่งครับรอบที่แล้วเลขกำลังวันมันมาเลข5นะครับออก58นะครับ เลขกำลังวันวันนี้จะต้องมาให้พี่เห็นแน่นอนตัว1 2 4 8นะนี่คือชุด2สำหรับที่ออกวันพุธ 2นะครับ บ่แม่นให้มามืดแล้วลืม2เด้บ่เอาเด้2มาแน่นอนวันนี้เดี๋ยวจะบอกว่า2มาบนมาล่างนะครับ นี่คือชุดครับ รอบที่แล้วแตก3ตัวตำแหน่งตรงนี้825รอบนี้นะครับชุดก็ผมแบ่งปันให้พี่แล้วพระเอก2พระรอง5นะครับ หลายคนว่าให้หลายให้หลายแท้เอา พี่ขอมาแม้ผมก็ให้แม้เลขม้ามืดน่ะผมไม่จำเป็นที่จะต้องให้พี่ก็ได้แต่พี่บอกว่าพี่อยากได้พี่ผมก็ให้ผมก็ตามใจลูกเพจ แล้วมันเดินดีมาก บนรอบที่แล้วก็678รอบนี้ก็678เน้นบนครับ เลขจะลงล่างแค่4รอบนอกนั้นมาบนแล้วก็มาตรงๆ2รอบครับรอบนี้นะผมบอกพี่เลย678มาบนแน่นอน วันนี้เลขม้ามืดผมจะฟันข้างบน พี่ฟังดีนะม้ามืดวันนี้ผมจะฟันข้างบนผมมั่นใจข้างบนมันจะอยู่ข้างบนส่วน2กับ5นะพี่ผมบอกเลยว่าเอาไปเล่นข้างล่าง2กับ5นี่มันเอาพี่เอาไปเล่นข้างล่างแต่ถ้าดูสถิติวันพุธครับเลข2มันจะออกบ่อย ด้านบนแต่วันนี้ผมบอกพี่เลยว่า2กับ5นะพี่เอาไปเล่นข้างล่าง2กับ5เนี่ยเอาไปเล่นข้างล่างแต่เลขม้ามืดเนี่ยที่ผมจะฟันให้พี่เนี่ยอยู่ข้างบน6 7 8เนี่ย ผมจะฟันให้พี่ตัวหนึ่งเลขม้ามืดเนี่ยเพราะสูตรเนี้ยมันเดินดีมากวันนี้ผมจะฟันให้พี่ตัวหนึ่ง นี่เลขธูปผมอยู่นี่ครับ <coughs> มีคนบอกว่าเห็นพญานาคสีดำจะมีแฟนมีแล้วครับ <laughs> มีโดนแล้วครับเป็นปีแล้ว <coughs> ปีกว่าสิ2 ปีแล้วครับ อ่ะนี่เลขทูบนี่ผมเน้นดอกนี้นะพี่นะ668พญานาคถ้าฝันพญานาคเห็นสีดำนะผมบอกเลยมีโชคมีโชคแน่นอน เพราะผมว่าฝันเห็นโดนแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งมันประจวบหลายอย่างครับ สิออกพรรษานำ เลขที่ผมคิดว่าวันนี้มันจะออกมาให้พี่เห็นฟังดีๆนะเน้นบน เน้นบนไปเลยครับถ้า7พี่ชอบ7อะไร เน้นบนครับ วันนี้จะเป็นเลข7 7นี่ไม่มานานแล้ววันนี้7จะอยู่บน <coughs> ถ้ามันมาได้วันนี้สำหรับ7วันศุกร์ไม่ใช่วันพุธ ผมจะคัดให้พี่นะ บนนะพี่ไปซื้อบนอย่างเดียวนะครับไม่ใช่ซื้อล่างนะ สวย789ผมซื้อไปแล้วพี่ <coughs> ทะเบียนรถ5988พี่ อันนี้ตารางนะรอบที่แล้วก็แตกตรงนี้นะครับ ถ้า7มานะผมจะคัดให้พี่นะครับ7 4 5ต้องซื้อไปซื้อ5ตัวอื่นเลย แต่ถ้าพี่ชอบพี่ก็ซื้อไปวิเคราะห์ดีมากพี่ไม่เอกผมยันแต่คนรำคาญนี่นะว่าวหลาย มักบอไผ่มักที่ผมวิเคราะห์กดหัวใจให้รัวๆ เบิ้ลนะพี่อย่าลืมเบิ้ลด้วยนะ4 4 7 7 2 2วันนี้สวยสุด อ่ะพิมพ์คำว่าวันนี้รวยมาพี่ มามืดให้7พี่เดี๋ยวกำลังจะปล่อยแล้ว พี่วันนี้เลข ม้ามืดนะครับพี่ให้เลข7 <coughs> นี่เห็นไหมเขียนนี่บนนี่ <coughs> วันนี้ผมคัดให้พี่นะ ถ้าสำหรับคนไม่ชอบแบบว่าสลูทไม่ชอบวิ่ง27ครับพี่67 87แล้วก็เบิ้ล77 2ตัวนี้ผมไม่เน้นสีแดงผมไม่เน้น แล้วก็ ผมลืมบอกพี่นะ เมื่อคืนผมสวดมนต์อันนี้บอกก่อนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่พี่ทุกคนงมงาย 2,700 คนดูเมื่อคืนนี้ผมสวดมนต์แล้ว ผมก็นั่งสมาธิแล้วผมก็สวดคาถามหาจักรพรรดิแล้วผมก็เห็นเลขมันลอยขึ้นมาเป็นเลข78แล้วสักพักหนึ่งมัน4มันขึ้นมาผมเห็นมัน478วันเนี้ยผมเน้นให้พี่ดอกเดียว478 478ครับ478พี่478 478นะครับถ้าพี่อยากไปตัดพี่ก็ไปตัดเอานะครับ48ไม่ต้องเล่นเสียดายเงิน278นี่จะเป็นเลขอย่างที่ผมบอกพี่นะครับเพราะ27มันดังนะครับผมก็เลยเอา27ไปอยู่ข้างหน้า <coughs> งูเข้าบ้านพอดีพี่ซื้อไปเลยถ้างูเข้าบ้านพี่ก็ซื้อเลขบ้านพี่นั่นแหละแต่789นี้ผมบอกเลยผมซื้อแล้ว789ผมซื้อแล้วเพราะผมก็ตีไม่เป็นหรอกแต่ผมตีพญานาคอะตีปู่เป็น98เลยแล้วผมก็เอา7ไปใส่ผมว่ามันสวยสุดแล้ว โอเคขอให้โชคดีขอให้มีโชคร่วมกันนะครับแล้วก็